ฮัลโหล หลักสี่รีวิวกลับมาอีกแล้วจ้า วันนี้มีตัวช่วยดีๆสำหรับสาวๆที่ควบคุมน้ำหนักแต่โหยของทอด นี่เลย AFM เต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลาสูตรเยาวราช หนึ่งร้อย กรัมเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลแคลอรี่ มีโปรตีนถึง สิบสามจุดเก้า กรัมเลยจ้า เต้ยผู้ไม่มี skill ในการทำอาหาร มีตัวช่วยดีๆแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปสั่งอาหารคลีนแพงๆกินเลย เพราะเขาอร่อยง่ายมาก เพียงแค่ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันและทานคู่กับน้ำจิ้มที่เธอชอบ แค่นี้ก็มีมื้ออาหารดีๆ แคลต่ำแถมราคาน้องน่ารักมากๆด้วย เต้าหู้ปลาสูตรเยาวราชแพ็ค ห้าร้อย กรัม ราคา ห้าสิบห้า บาท ถูกมากบ้าไปแล้ว ลูกชิ้นปลาเยาวราชแบบกลมแบบลักบี้แพ็ค หนึ่งร้อย กรัม ราคา แปดสิบเก้า บาท อร่อยง่ายได้สุขภาพแถมราคาถูกอย่างเวอร์ หาซื้อได้ง่ายๆแล้ววันนี้ที่โลตัสและแมคโคร มาอร่อยง่ายได้สุขภาพด้วยกันนะสาวๆ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า